ก็ถือว่าโอเคเฉียวๆนิดหน่อยหรอกศูนย์ออกศูนย์หก
ครับ
แต่ก็มี เอฟ ซี ฝันเห็นผมแล้วงวดนี้อยู่เมืองนอก
เอาอีก
ประเทศอังกฤษ ฝันว่าอะไรนะแกเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้คุณแกถูกนะ ผมส่งลอตเตอรี่ไปให้จานก่อนเพราะว่าเป็น
ยัง คำว่าหินเพิ่งได้ยินนะ
เมืองรองเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวภูชี้ดาว จังหวัดเชียงราย เชียงรายเจ้า
เมืองรอง เมืองรองภาคเหนือเลย ขึ้นไปภาคเหนือ
ทางเหนือเออมันจะมีสามภูภูชี้ ชี้ฟ้าภูชี้ดาวภูชี้เดือน
อันนี้เขารวมสามภูเหรอ
อืม แต่ทุกอย่างที่เขาบอกว่าชี้
ชี้
ชี้นะ
อย่า
ไม่รู้ เขาชี้ไม่ใช่ชี้อย่างนี้นะ
ชี้ขึ้น ชี้ขึ้นหรือชี้ตรง
คือเวลาชี้เวลาจะชี้นี่คนเรานะไม่ไม่ชี้อย่างไม่ชี้อย่างนี้รับรองว่าไม่ชี้อย่างนี้แน่นอนต้องชี้อย่างนี้
อ่า ชี้หน้า เหมือนชี้หน้า
การชี้นะ
อืม ก็ถ้าเป็นการชี้ก็จะมีพระองค์หนึ่งพระอะไรนะที่ชี้อย่างเงี้ย
อ่า
เป็นสัญลักษณ์อยู่ภาคเหนือ เออ หลวงพ่อทันใจ
อืมก็นี่ลักษณะการชี้คืออย่างนี้
อ่า
<laughs> ไม่มีแบบนี้นะชี้ชี้ชี้อย่างนี้
เออ
เบื้องต้น ในวิจารณ์ให้ฟังเฉยๆ
ตาย
แล้วก็เพราะพอดีมันก็มีรูปรูปน้ำอยู่
ดูแบบนี้
มีน้ำอยู่นะ
มีอะไรบ้าง มีภูเขา ทะเลหรือน้ำจืดลุงป๋อง
น้ำน้ำจืดทางเหนือนอกจากไปมีทะเลที่ไหน
น้ำจืดเนาะ อ๋อ น้ำจืด
น้ำจืดจังหวัดเชียงรายเจ้า
สะพานยาวมาก
สะพานมันจะเป็นในนั้นเป็นรั้ว รั้วขึ้นไป มันจะเป็นหน้าผาและที่ปลายปลายปลายหน้าผามันจะเป็นเขตระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทย
อื
จะมีหลักคล้ายๆหลักกิโล
ม อ้าว เป็น เป็น เป็นหลักกิโลเหรอ
อ่าคล้ายๆเป็นหลักกิโลเขตแดนหลักเขตแดน
เหมือนรั้วคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่ใช่รั้วไม้ใช่ไหม
เออเออเอออันนี้การการโลกการตกอ่ะมันเป็นสันเขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เหมือน
ไปไปไปถึงนั้นก็จะเป็นผาพอยืนได้ประมาณสักเมตรกว่าๆหรือสองเมตรนี่แหละ
ครับ
ก็ไปไปจุดแล้วก็จะมีหลักเขตของแดนประเทศอยู่ตรงนั้น ก็จะมี เบื้องต้นจะจำไม่ได้เท่าไหร่รู้สึกว่าจะเป็น เขาไปตั้งตอนพศ สองห้าห้าเจ็ด
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ห้าห้าเจ็ดก็เป็นลำดับของจังหวัดเชียงรายด้วย
ห้าห้าเจ็ด
อันนี้
อันนี้
ไม่รู้ใครจะซื้อก็ซื้อไปก่อนเลย
อ๋อเขาไปเขาไป <laughs> เอาแล้ว เนี่ย แล้วบอกว่าจะไม่ค่อยปล่อยนะ
คืออันนี้ก็พูดไปตามข้อมูลเนาะ
เออ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาคศคริสตศักราชมันจะอยู่ประมาณ สองพันสิบสี่ วันที่สาม เนาะแต่ไม่รู้จะจับเอาตัวไหนมาใช้เรายังไม่รู้
อย่าพึ่งนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งนะจ๊ะช่วงนี้กำลังไลฟ์สด
ประจำเลยประจำเลย <laughs> ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ <laughs> ติดตามไว้ให้ดีสำหรับช่องนี้
ถามว่าตัวเก่ามาได้ไหมได้เป็นไปได้หมดอะไรก็ก็งวดที่แล้วก็ฉุน
ฉุน
ฉุนในเรื่อง มาบอกผมบอก ก็ไลน์เข้ามาเนี่ยแหละบอกว่า หกดับมาใหม่แล้วไอ้เลขดับเนี่ย
อ่า
โอ้มันจะมีเออ
อ่าที่ที่พูด
แต่เรา
ยังโผล่มา
ไง
แต่ว่าแอดไม่ได้มาคุย
อีก
ถ้ามาคุยนี่เดือดอีกแล้ว
เออพอถ้าขึ้นนี่ผมคือเดือดเลยพูดเรื่องดับ
มาอยู่เขามาอยู่
ไม่มาหกไม่มา
เขามาเขาบอกว่าหกไม่
อืม
เอาแล้วมันจะไปเอาอะไรมาไม่เป็นมาตรฐานว่ามันดับไม่ดับแต่แน่จริงต้องบอกเก้าตัวผมจะถึงจะเชื่อ
มา
อืม
ลุงป๋องแกก็พูดไปอยู่นั้นที่เขาไลฟ์สดอ่ะ
เราจะพูดเลขดับนี่ต้องพูดเก้าตัวนะอย่ามาพูดตัวเดียวนะ
คือคือเลขดับนี้พูดกับทีมงานผมไม่ได้นะครับโมโห
อย่าห้ามมาพูดเป็นอันขาด วือโลด
<laughs>
ถ้าบอกเรื่องเลขดับวือโลด
เอาเลขที่จะมาดีกว่า
มันก็เป็นตัวซวยเนาะ
อืม <laughs>
ไอเสืองมาพูดดับหกเสืองมันออกหกสองตัวนี่นะมันซวยหมดเลยไอพวกเลขดับมา
หกหกบนหกล่าง
ก็เหมือนว่าคำว่าเลขดับอย่าพูด เพราะมันจะไปขัดโชคคนอื่นเขาเขากำลังจะมีโชคแล้วคือไปแทรก
เอ ออย่าไปขัด
ใช่
นี
นี่คือพวกผมไม่อ่ยากพูด
เขาเลยเขว
เออ
ไม่รู้จะเป็นอาจารย์มาแต่ไหนเทวดาเลยไปรู้ยังไงว่าเลขมันจะไม่มา ขนาดเราคนคำนวณเรายังไม่รู้อะไรออกเลย
<laughs> ครับ
ลุงป๋องเท่าไหร่เนี่ย
มันฟุกไปเอง
นั่นแหละ
สามใบ
อืม
สามสี่
อ่ะอธิบาย
สาม
มากเลย
คร่าวๆ คร่าวๆก็จะมีภูเขาหนึ่งลูก อุ้ย สามภูบอก
เป็นเป็นหน้าผาสันเขา
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ก็น่าจะมีอะไรพอจะเจาะได้อยู่มั้งเบื้องต้น ก็ภูชี้ฟ้านะจ๊ะ
ภูชี้ฟ้า
เมืองรองด้วย
เมืองรองภูชี้นะการชี้อย่างนี้นะ
เมืองรองอีกแล้ว ครับ
ไม่ใช่อย่างนี้นะ ชี้คืออย่างนี้อะ เน้นเน้นนะ
บอกน้ำเสาสะพานช่วยด้วยนะ มันมีกี่เสา
<laughs> ต้องไปให้เจ้าถิ่นเขานับมันประมาณหลายร้อยเมตรเหมือนกันนะ
ไม่คือ เอฟ ซี ต้องช่วยกันนับ
จ้องให้เจ้าถิ่นเขานับเสาสบาย
แรกแรกหนึ่งมีแม่น้ำ
ใครเป็น เอฟ ซี ที่เชียงใหม่ กรุณาบอกเชียงราย
เชียงรายเชียงราย
อ๋อ อยู่เชียงรายเหรอ
กรุณา
จังหวัดเชียงรายเชียงรายเจ้าอำเภออะไรอำเภอเธออำเภอเถินหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ จังหวัดเชียงราย กรุณา กรุณานับบันไดให้ด้วยค่ะ
อำเภอเถิน
มันจะมีสามภู
สามภู
สามภูภูชี้ฟ้า
ภูชี้ฟ้าภูชี้เดือนภูชี้ดาวแต่ที่ก็ตาม
รวมในในที่เดียวใช่ไหม
ค่ะ
มันมันคนละอยู่คนละช่วงละมั้งเราก็ไม่รู้เราไม่เคยไป
จริงค่ะเบื่อสุดว่าตัวนั้นดับตัวนี้ดับ
อืมแต่นี่คือภู
ของลุงป๋องแกไม่ดับนะคะคือ
ภูชี้ฟ้าชี้ดาว
อ๋อนี่ภูชี้ดาว
เป็นเลขที่คำนวณให้แล้ว
อืม
ก็
มีสามใบกับห้าใบค่ะตอนนี้เลขยังมาไม่ครบค่ะอันนี้คร่าวๆค่ะ
ก็รู้สึกว่ายากยากอยู่นะจ๊ะไม่รู้เราจะเอายังเอายังไงให้ได้สามตัว
เปิ่นไปก่อน เอา เอาเปิ่นไปก่อน
ก็ยังไม่วางตัวเลขนะจ๊ะเพราะว่าให้เขาไปก่อน
อืม
ให้เจ้าอื่นเขาไปก่อน
ภูเขานี่ก็แน่ๆอยู่แล้วมั้ง มันลูกใหญ่
ก็ก็อยู่ในขืนเราเนี่ยละ ใครไปก่อนก็ไปเลย
<laughs> ต้องขยายดูนะงวดที่แล้ว
ไปสัก
งวด งวดที่แล้วเราได้ภูอะไรนะ ที่ว่ามันมีตัวเลขบนภูเลยอ่ะ
อ๋อก็
ยังไม่ออกเลย
ภูปอแปะเหรอ
เออ ปอแปะปอแปะ
ตัวหลอกคือปอแปะ
เออ
แต่อยู่นั้นมันมีเลขสี่ใช่ไหมมันออกศูนย์สี่สี่ศูนย์
ใช่ ถูก มันจะมีอยู่นะท่านผู้ชม
ก็มองดูก็เห็นอยู่ละแต่ยังไม่อยากพูด
เห็นแล้วเหรอ
ขอเป็นความลับอุบไว้
ขอขอความลับก่อนช่วงนี้
เขาอุบอุบพอพอจะรู้อะไรบ้างแล้วล่ะ
ติดตามช่องความเชื่อกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะ
ก็
อืม
จุดเด่นเขาก็อยู่ที่สะพานอะไอ้ราวราวราวสะพาน
ราวสะพาน
ครับ
ไว้จับกันกันหล่นกันอะไรมันจะเป็นสันเขาอะ
ครับ
จุดเด่นเขาก็อยู่นี่แหละ
จุดเด่นหลักๆเลย
ก็มีจุดให้มองอยู่จ้ะเบื้องต้นกับน้ำก็น่าจะภูชี้ดาวน่าจะเนาะ
กี่จุดจ๊ะ หนึ่งคือน้ำ
อืม
ไม่รู้นะภูชี้ดาว
อ่า
เขาต้องชี้อย่างนี้เราไม่มีหรอกชี้อย่างนี้ อันนี้เขาจังเขาเอิ่นจังมือมันจัง แบบนี้เขาเรียกว่าชี้นะ
ผมชอบไปนี่นะ เออ นะ
ชัดๆนะตัวนี้เขาเรียกว่าชี้นะ
เออ
ชี้อะไรก็ว่าไป
ชี้นกชี้ไม้ชี้
อืมชี้นกชี้ไม้ชี้อันนี้ชี้ดาว
อะไร
มีนกมีอะไรไหม
จากจังหวัดเชียงราย
อ๋อชี้ดาว
เป็นจังหวัดที่ห้าสิบเจ็ดนะถ้าข้อมูลรายงานมาไม่ไม่ผิดไปเกี่ยวกับใครไปเกี่ยวกับ
เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดห้า
อ๋อสองสี่เจ็ดห้าของพระพันปีจ้ะสองสี่เจ็ดห้าแต่ว่าเป้าคืออยู่ที่ในหลวงองค์เก่าสองสี่เจ็ดศูนย์แต่นี้อาจจะเปลี่ยนเป้ามาเออเป็นไปได้เจ็ดห้าก็ถูกจังหวัดเชียงรายพอดีอันนี้คือวิจารณ์ไปก่อนคือยังไม่วาง
จ้ะ
อืม
ตัวเลขหรอกวิจารณ์
ย่างย่างเปิ้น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 เผื่อใครจะเก็บไปฝัน
วิจารณ์ แต่เราต้องมองสไตล์ตัวหลอกภูปอแปะอันนี้ชี้
ภูชี้
ชี้จะหลอกก็ไม่ใช่เพราะมันมีน้ำด้วยนี่นะมันมีปัญหา
มีบันไดมีน้ำ
คือนี้ชัดเจนมีน้ำด้วยนะ
น้ำหนึ่งสะพานสองภูเขาสาม
มีบันไดมีน้ำ
มีเสาตั้งเรียงเรียงไปด้วยแล้วเป็นไม้พาดไป
ภูเขา
สำคัญที่สุดคือต้นไม้
ต้นไม้ไม่มีนะ
ไม่มีหรอก
อ่ะพวก
ไม่วาดเหมือนภูปอแปะคือไม่เห็นต้นวาดลักษณะเดียวกันคือไม่
อ๋อ
ภูเขา
เห็นต้น
เป็นเนินแบบเนินเนิน
โล้น
เป็นภูเขาอะ
เนิน
ภูเขาโล้น
คือไม่ล้นหรอกแต่เขาวาดมีหญ้ามีอะไรมีต้นเหมือนกันแต่เขาไม่วาดเด่นชัด
ไม่เด่นชัดใช่
อืม
เออคือ
ดาวเหรอดาว
คือ คือเนี้ยเด่นชัดคือสะพานกับภูเขาเหรอ
สะพานกับน้ำภูเขาล่ะก็วาดทรงๆเดียวกันด้วยนะ
เนาะเหมือนสะพานนั่นน่ะ
แต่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 ว่าสันเขาจะไม่เหมือนกัน
บล็อกเดียวกัน <laughs> บล็อกเดียวกันก็ปีนออกมา
ล็อกเดียวกัน
บล็อกบล็อกเดียวกัน
เอาละไม่รู้ไม่รู้ว่าจะโอเคยังไงก็ไม่รู้ก็เกินเกินให้ฟังเถอะก็ว่ากันให้ใครไปก่อน
เดี๋ยวค่อยๆตามต่อ
สวัสดีครับไลน์นะครับเนาะเบอร์โทรบางคนก็เข้าเบอร์โทรก็ได้พิมพ์เมมชื่อน่าจะเด้งนะ
อืม จะขึ้นนะครับ
ศูนย์แปดสี่แปด
ก็ดูเอาครับตัวนี้แหละครับ
สามหนึ่งเจ็ดสองหกแปดนะคะ
ถ้าทักมาถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มพูดคุยก็เดี๋ยวให้ลุงป๋องเป็นเพื่อนแล้วลุงป๋องดึงเข้ากลุ่มเอาเองเนาะ
จะจะประมาณนั้นจ้ะ
อืมเผื่อเขาอยากไปพูดคุย
นั่นก็ ไอดีไลน์ ก็นี่แหละ ดับเบิลยู พี โอ เอ็น จี สองห้าศูนย์หกก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคเฉียวๆนิดหน่อยเนาะศูนย์ออกศูนย์หก
ครับ
แต่ก็มี เอฟ ซี ฝันเห็นผมแล้วงวดนี้อยู่เมืองนอก
เอาอีก
ประเทศอังกฤษฝันว่าอะไรนะแกเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้คุณแกถูกนะ ผมส่งลอตเตอรี่ไปให้แก
ท่านก็อยากจะเสนอแนวทางอื่นเข้ามาแหละ แต่ว่าในส่วนนี้เรา
แต่เข้ามาก็คือ
เราคือเราผิดถูกก็คือของเรา
หวยลุงป๋องและเป็นความฝันเท่านั้น
เนาะ เราไม่อยากไปหยิบคนอื่น
คือ
นะคะ เราไม่รับหวยหวยคนอื่นเพราะว่า
คือ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ฟังของใครด้วย
ครับ
ไม่ชอบฟังของคนอื่น
และไม่ดูของคนด้วยและไม่เอาเลียนแบบของใคร
ใช่
ที่
ครับ
คือถ้าผมคิดได้ผมก็จะนำเสนอเลย
ก็
ใช่
ใช่
คือจะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะไปเอาของคนนั้นมาพูดคนคนนั้นได้มาคนนี้ได้มานี่ผมไม่เอาหรอก
มาเปรียบเทียบใช่ไหม
เราจะไม่เอาเลขคนอื่นมาจอยนะครับ
ไม่มี ไม่ไม่ไม่สนใจเลย
เราตีโจทย์เฉพาะกลุ่มของเราออกไป
คือโจทย์
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เป็นยังไงคะ
ผมจะนำเสนอให้เห็นรูปภาพว่าอย่างนี้อย่างนี้เลยที่มาประมาณ
ใช่
วันหยุดค่ะ
นี้ คือมันแน่ชัดเลยประมาณนี้
วันหยุดนะคะแหม
แล้วก็ความฝันเข้าไหม
เออเขาฝันความฝันนี่ผมโอเคฟังรับฟังด้วยถ้าความฝันนะรับ
ใครที่คิดถึงแอดมินนะคะ
ใช่ครับ
ฟังมาก
แล้วเราก็แปลให้ไง
หรือว่าคิดถึงลุงป๋อง
คือจะไม่เหมือนใครหรอกสไตล์ผมอะ
มาเที่ยวได้นะคะ
อืม
เจาะก็มี เอฟ ซี ถามว่าลุงป๋องไปเจาะยังไง
ใช่ค่ะได้ตั้งสี่หกหมื่นนะคะ
เอา <laughs> มันไม่มีตำรา
มันไม่มีตำราผมก็นั่งมองดูจนเห็นภาพนะพูดตรงๆอ่ะ
ของลุงป๋อง เพราะว่าลุงป๋อง ศึกษามาก็นานมากแล้ว
จากพศสามสิบสามจนถึงณปัจจุบันใน
ครับ
ค่ะวรินทิพย์ขอเข้ากลุ่ม
สามสิบกว่าปีอ่ะ ผมจะนั่งมองทุกภาทุกหูน้า
ไปด ในคลิป
นั่งมองทุกหน้าวิธีการนะนั่งมองทุกหน้าแล้วก็
ย้อนหลังนะคะ จะมีกลุ่มอยู่ค่ะแล้วก็ไป
จนมันเห็นภาพขึ้นมาเอง
นะคะ
ใช่ เหมือนเอาพูดง่ายๆคือมีเซนส์อ่ะ
อ่า
เออ
ก็จะไปพูดยัง
มีเซนส์กับสื่อ
เป็นหวยที่แบบเป็นสูตรนะคะไม่ใช่
สื่อเหมือนเหมือนว่ามัน
คือเราแต่ละหน้าเราจะใส่ความคิดนี่ร้อยแปดพันเก้าเลยใส่
ว่าเราจับเองอย่างนี้นะคะ คือผิดถูกไม่ว่า
ใช่
พอเปิดดูพศ
กันค่ะ คือ
สามสิบสามอันนี้แล้วก็เปิดดูปั๊บแล้วก็ดูความคิดตรงนี้
เราเป็นแนวทางให้ทุกคนค่ะ เผื่อให้ทุกคนมีโชค
ตรงนี้ใส่เข้าไปเป็นสิบยี่สิบอย่างแล้วใส่แล้วก็กรองออกมาแล้วก็ผ่านแล้วก็เปิดหน้าใหม่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็บวก
แล้วก็จะเห็นเองมันจะเห็นภาพขึ้นมาเอง
บวกเซนส์อ่ะคิ้วกระตุกบ้างเหมือนกุมารมากระซิบอะไร
เออส่งให้
รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
แต่ว่าตัวหน้าไม่เป็นรางวัลที่หนึ่ง
อื
แต่ว่าจะได้สี่หกสองใบเออสองใบหกหกหนึ่งก็สองใบแต่ว่ามันไม่เข้ารางวัลที่หนึ่งนะครับก็แกก็เมื่อคืนแกฝันเห็นผมอีกก็บอก
มเลขท้ายเลย